กลับจากงานที่อุบลมาแล้วเนาะ
อ๋อ แม่นครับ มื้อนี้เล่นอยู่ศรีสะเกษครับ สวัสดีครับผม
นั่งนั่งครับนั่งนั่ง
เชิญนั่ง เชิญนั่งก่อนครับ
เพื่อนนั่งครับ
บ่าวอีสานหาเก้าอี้มาแห
อยู่
เอฟซี เอฟซี
น่
เหนือ เอฟซีเหนือ
อยู่แม่สอดผมก็ดูประจำฮะ
อ๋อ
ครับ
มี FC แม่สอด
ครับ
หลายอยู่ เพิ่น
ครับ
เห็นเพิ่นโอน อ่า กำลังใจมาให้ลูกสาวอยู่
ครับ
เชิญนั่งก่อนครับกินข้าวด้วยกันครับ
ครับครับ กินแล้วกินแล้วก็มา
แต่มันมีแต่อาหารอีสานเด้พวก
ไม่เป็นไร <laughs> มันก็เหมือนกันนะเหมือนกัน
แมงนั่นแมงนี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ โอ้ มาไกลเลยเนาะ
เนี่ยผมดูประจำ
อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มางานอะไรครับ อยู่อุบล
มาตั้งใจมาเที่ยว
เที่ยวกันค่ะ
อ๋อ
เที่ยวเลาะเลาะมาจากเชียงคาน
อ๋ออุบล
เลาะน้ำโขงมา
อุบลสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
อ่า
ครับ
แล้วเมื่อคืนนี่นอนอยู่ที่ปันจันทร์อุบล
อืม
ก็ดูข่าวว่า เออเนี่ย มาทางนี้เลยบ้านหนองคู
อ๋อ <chuckles>
บ้านน้องอุ๋งอิง
ครับ
ก็เลย
สุดยอดเลย
มากันตรงนี้
มาก็ ลูกสาวก็กำลังนอน
ครับใช่เพราะว่าเมื่อคืนเล่นอยู่
<chuckles> ใช่ ๆ ไม่เจอก็ไม่เป็นไร เห ดูบ้าน
จ้า
เอา <laughs>
ก็ไม่เห็นหน้าก็เห็นหลังคาบ้านก็ยังดี
ใช่ๆ ๆ ๆ เป็นยังไงครับ น่าอยู่ไหม?
โอ้ดี
บรรยากาศดีเนาะ
อากาศดีฮะ อากาศดี
ยอดเลยครับ FC มาจากแม่สอดนะครับ แถว แถวเพิ่น เพิ่นก็เบิ่งหมอลำอยู่ติครับ
ดูครับ
อ่าดู
อ๋อ ฟัง ฟังออกเนาะ
ฟังออก
ฟังออกอยู่ อ๋อ
ก็
เบิ่งแต่แรกเลยเนี่ย
เมื่อ เดือน
นี่เบิ่ง
หมอ
อ่าเมื่อเมื่อเดือนก่อน
แต่แรกเลยเนี่ย
เดือนที่แล้วเนี่ย ที่วัดไทยสามัคคี มีอะไรนะ
ระเบียบ
ระเบียบอ๋อ
ระเบียบ
เห็น เห็น เห็นอยู่ เห็นอยู่
ใช่
คนก็ดูเยอะไหมครับ?
ฮะ
เยอะเยอะ
เยอะมากเลย
อืม โอ้
ระเบียบนี่คนเป็น โอ้โห
อยากอยากมีโอกาสได้ไปเนาะ
หลายหมื่น
เดี๋ยวปีหน้าบอกให้หลวงพ่อเอา
สาวน้อย
ก็ถ้า
เอาสาวน้อยไปอ่ะ
อุ๋งอิงให้
น้อง
อุ๋งอิงให้หกตัวบนเนี่ยเอาไปแน่
ไป
<chuckles>
วัดแตกด้วย
ได้หกตัวบนของอุ๋งอิงให้นะ ไปแน่
อืม แม่ส แม่สอด แม่สอดอยู่อำเภออะไรครับ?
อำเภอแม่สอด
อำเภอ
อำเภอแม่สอด
อ๋อ
แม่สอด
เลยฮะ
แม่สอดเลยเนาะ
จังหวัดตาก
อยู่จังหวัดตาก
จังหวัดตากเนาะ แม่สอด
อยู่เหนือล่าง
แม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
อยู่ติดพม่าค่ะ
อ๋อ โอ้ อยู่ติดพม่า
ติดพม่าใช่
บ้านเธอเลยอะ
โอ้ย
บ้านเธอเลย
บ้านหลานอยู่ไกลกัมพูชาค่ะพ่อ
โอ้โฮ
อ๋อ นี่อยู่กัมพูชาโน่น
โอ้ โอ้ อันนี้กาพูชา
อ่า
ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะครับพ่อ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
เป็นคนเกาหลีที่นัดอัน
เดินเล่นได้นะครับ เดินดูนู่นนี่นั่นได้
ครับ
ขึ้นไปดูบ้านก็ได้ครับ
สบายดีเนาะ
พ่อละหนาเกาหลีดิ
โอ๊ย ว่าเกาหลีเถาะ
เกาหลีบ้านหลานติดกัมพูชา
ดูประจำดูประจำ
โอ้
ลูกสาวล่ะนอนนี่ก่อน
นอน พักนอนอยู่ครับนอน
อ๋อ นอนบ้านหลังนี้เนาะ
หลังน้อย ๆ นะครับ
อ๋อ
ท่านไปเดินดูได้นะครับ
ได้ฮะ ได้ได้
ไปดูเล่น ไปเดินเล่น
น้องเบียร์นี่มีความสุข
ตามรอบบ้านนะ
จ้า
ไม่ใช่มันมีความสุข
ยังไงก็ร้อน
มันเป็นบ้า
หัวเราะตลอด
มันเป็นบ้า ไม่ใช่มันมีความสุข
หัวเราะดี
นั่นนั่นไปแล้วไปแล้วนั่นน่ะ ลืมกินยานะพ่อเมื่อเช้าน่ะ นั่นไปแล้วเห็นไหมน่ะ
เพิ่นว่านอนหลายจนลืมพอ
โอ้ยไปแล้ว โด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  โดโด มันหากบ
โด
มันหากบ
ฮะ
มันหากบ มันเบิ่งกบ
หากบ
ไปหยอกกบ สุกมันลงน้ำมาดู <laughs> นั่นนั่นนั่นจะเอาขึ้น เดินดูบ้านก็ได้นะแม่ เดินเล่นเดินอะไร โอ้
หลักหลอกหน้าก็หูจะคืนเขาเนาะ
เอา เอารถเข็นมาให้ยูทูบเบอร์นี่แน่
เป็นยังล่ะ
ย่างบ่ไหวแล้ว
ฮะ
ย่างบ่ไหวแล้ว
ขาโคกติ
ไม่ได้เบิ่งนะ
โอ้
บ่ไหวจอบบอนอย่างเดียว
ลงน้ำอย่างเดียว
คือยัง
มึงจะเป็นบ้าแล้วเบียร์แขกไปไทยมาน่ะ
เอาหลาบริวารจะได้ได้ล่ะ
อย่าลืมเด้อเสือหกเอ็กเอล
โอ้ยพอมันจะโต จะเป็นหักหนูหักเต่า
บ้า
ก่อน
ก็เอาหกตัวนุ่งร่วมกันโหลด
เตะเก้าอี้น่าเตะเก้าอี้ออกแต่
มุมนี้พอดูดีมีราศีใช่ปะ
บ่ สิให้มันหงายหลังไหมมันบ่หงาย สิเอาคลิป
เสียใจค่ะ
เตะเก้าอี้มาแล้ว
มาได้เลยค่ะคุณ อุ้ยบางผมแม่สะบัดบับ
ลอยดูดูปะเนาะ
แม่สอด แม่สอดนี่
อย่าบอกนะคะ
มีสถาน มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรดัง ๆ ครับ
มีไปจะเป็นอุ้มผางน้ำตกฮีโรซูค่ะ
อ๋อ อุ้มผางอุ้มผางนี่ดัง
อุ้มผาง
อุ้มผางดัง ดัง อุ้มผาง
ไม่ต้องต้อนรับต้องต้อนรับแล้ว
ผ่านตากไปแม่สอดก็จะมีศาลเจ้าพ่อพะวอ
อืม ครับ แต่ แต่ แต่อุบลนี่จะเยอะ อุบลสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
ถ้าไปริมเมยก็จะมีไข่เพชรไข่พลอยไข่ของค่ะ
อ๋อ ครับผม
ตลาดริมเมย
อ๋อ
ตลาดริมเมย
ตึกไปจิ้มริมเมยค่ะ
จังหวัดตาก จังหวัดตากนี่มันมีกี่อำเภอครับ
เจ็ดอำเภอ
จังหวัดตาก
เจ็ด อ๋อ แสดงว่าไม่ค่อยใหญ่เท่าไรเนาะจังหวัด
จังหวัดตากไม่ใหญ่แต่เป็น
อืม
เมืองเศรษฐกิจ
อืม
ธรรมชาติน่ายนภูมิพลเขื่อนใหญ่
พู้นน่ะ
พระเจ้าตากเกรียงไกรเมืองไม้และป่างาม
เอออีพอเอา
อืม อ้าว
นี่คือคำพูดจังหวัดตาก
เดี๋ยว
จำบ้านเจ้าของได้บ่ล่ะ
อ่ะเอาจือเดี๋ยวมาคุณบอกเลยจะสองได้
เดี๋ยว อิหยังวะ
อ่ะ
แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย
อือ อือ
หา หาดทรายแก่งหิน
อืออีกอีก
อืม อ้าว ของมึงเด้
อ่ะ
กูบอกแล้วมึงกินยาแน่มึงอย่างโง่หลาย เอาอีหยังอ่ะ
ติดเชือกติดเชือกกันน่ะ
เดี๋ยวเด้อเมือง
บุรีรัมย์อะไรเอา
เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมค่ะ
เอาคือสิสั่นแท้
สันซ้ำนี่ล่ะ
มันสั่นโพด
มันสันซ้ำนี่
เอาไหมมึงดูเอาสัด
โลโก้โซ่น้องบัวลำพูดูขึ้นยาวเถอะ
ๆเออเออเอาน้องบัวลำพู
เออ
หลวงปู่ขาวเด่นสกาวถ้ำเอราวัณนครเขื่อน
สารสมเด็จก่อน
โอ้ยแต่ละคน
เออไม่ต้องคนลืมแล้ว
บ้านจากกวางลืมแล้ว
ศาลสมเด็จนเรศวรมหาราช
ก็วายุหลวงปู่ขาวมาก่อนโหลด
อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำแผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว
อ๋อเขาขึ้นยาวแท้แต่ว่าจำวัด
ต้องเฮ็ดท่าพร้อมในจัง
เด่นสกาว
วีรัมย์มันมี
จำได้
ถ้ำเอราวัณนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบา
สำนี เออเอาเอาต่อต่อต่อขอพันจบอยู่
น เนี่ยเหรอ
กูจำบ่ได้เลย
แต่บอกเลยจะยัดเท่าไรซื้อมาไหน
ของมึงน่ะ
ข่อยกันซื้อมาไหนคือกัน
บ่แม่นแล้ว
สันโพดเนาะ
อาจารย์วานของเจ้า
โอ้ข่อยกันสัน
เมืองฝ่าแดดสุกย่างโปงล่างเลือดลำวัฒนธรรมผู้ไทยพาไม้แพร่ว่าผาสวยผู้บ้านมหาท่านลำเปาไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีครับ
มาแยกแยะเดี๋ยวต้องสุดท้าย
วงเล็บก่อยน้ำ ก่อยไดโนเสาร์เลย
เอาเอาอุบลท่านได้แล้วได้ดิถ้าถาฟังอุบลชัวโอ้
มันเจอบ่ได้
อุ้ยอุบลแม่ตัวแทนอุบล
เมือง
โอ้
แม่
ผ่านไปสามจังหวัดแล้วอุบล
อุบลราชธานี
เออ
ท่านได้แล้วอยู่
เมืองดอกบัวงามแม่น้ำ
เออ ไปเด็ด
สองสีมีปลาแซ่บหลาย
สองสีมีปลาแทรกหลายหาด
เอา
หาดทรายแก่ง
ทรายแก่งหินดินไทยนักป่าช่วยลาดไฟทำงามล้ำเทียม
เออ
เอาเอา
ภาษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์
อ๋อ
โอ้
เอ
เอ
ยมีอุบล้
อ
ย
ย่างดี
หัว
มันมีผัวอยู่อุบล ไม่ทำได้
เมื่อวานก็ไปเหมือนเหมือนกันแม่น้ำ
มันเป็นยังไงจื้อบ่ได้นะฮะอย่ามาเขา
แต่ ตรงนี้ไม่มีสองสี
มีผัวอยู่อุบลไม่ทำได้
บ่แมนเบิ่งอันนั้นหลาย
โอ้ยเก็บทอง
เบิ่งบัวพันธุ์ทั้งโซหลาย
ว่าให้ลูกไอ้เต่าว่าดีดีเนาะเออเอา ว่าให้ลูกไอ้เต่าดีดี
มันมีผัวอยู่อุบลเลยทำได้
เออเออ
ท่านเห็นว่า
กันสิขนาดนี้บ่ต้องกระซิบหรอกพอมันได้ยินอยู่แล้ว
เออก็แบบต่อ
เอาไม่พอเอาไม่พอเดินตู้แล้วเพิ่ง
พ่อเอกระหว่างยังฟังน้องแหน่ ครับผมพ่อเอกครับ มาจากไหนก่อนครับ ฮะ
อีพวก
เอาแล้วแล้ว แล้วแล้วแล้ว
เราลงคลิปพอ
เออ
เอาเอาเอาแค่ตีคนน้อยไว้ เนี่ย
สวัสดี
เขาเขา เข้า ตัวจังหวัด
จะไปไหนต่อครับนี่
ก็ยังไม่รู้จะเลาะ ไปเรื่อยๆไปตัวจังหวัดไปเที่ยวจังหวัด
อ๋อ ศรีสะเกษป่ะครับอืม
อ่า แล้วก็จะไป
ผู้ใดมา
ศรีศรี
บุรีรัมย์
ผู้ใดมา
ไปสุรินทร์
โอ้ยมาอีกแล้วมาแล้วผู้จัดการผู้จัดการใส่เอาคือลบ
ศรีสะเกษมองยังเป็นตะเที่ยวพ่อเอก ศรีสะเกษนี่ไงวัดหลวงปู่หมุนนี่
นี่ไงวัดอาจารย์
ศาลแม่ฮันนี่นี่ไปเอาโชค
นี่นะ
อ่าศาลแม่ฮันนี่ก็อยู่ใกล้ๆใช่ไหม
เดี๋ยวแวะ มันทางออกเราเนาะ เดี๋ยวเราต้องออกนี่ใช่ไหม
พ่อเอก
ออกออกทางเดิมไหม
ลงประมูลบ่ครับ
ฮะ
ออกเท่านี้แหละครับ
ออกทางเดิมเนาะ
ออกไปนี่แหละก็เลี้ยวซ้าย
เมื่อกี้ผมเข้ามานี่แหละ
จับ จี พี เอส ไปก็ได้บ่ใกล้ครับ
ฮะ
วัดหลวงปู่หมุนแล้วก็ออกไปศาลแม่ฮันนี่ไปเอาโชค
อืมฮึ
ครับผม
อืมฮึ
ไปโชค ไปโชคเลยล่ะ
งานสู่ความจำเป็น
เผื่อได้โชคได้อะไรเนาะ
โอ้ได้ได้ได้มาแล้วต้องถึงนะ
ได้ลาภไป
ไทยสอง
มาแล้วต้องถึงมาแล้วต้องได้
และจะได้ พาพวกเราเนี่ยไปเที่ยวแม่สอด
โอ้สาธุสาธุ มาถึงบ้านลูกสาวแล้วต้องมีโชคทุกคน เชื่อ
ครับ
ท่องคาถาเลยโอมวิงวิงเพียง
ผมมี
อุ้ย ตกใจนะอิน ตกใจนะมึงเลย
จะแมนเมื่อคืนแม่เพิ่นตื่นเท่าไหร่มาตื่นจากห้องจากห้อง
ครับผมจากพ่ออะไรครับ
พ่อน้อย
พ่อน้อยแม่สอด
ครับ
FC แม่สอด
FC แม่สอดพ่อน้อยครับผม ขอบคุณ FC แม่สอดพ่อน้อยนี่เด้สองหนึ่งหก
นอนอยู่กับมัน
นอนอยู่กับมัน FC แม่สอดพ่อน้อย พร้อมทีมงาน ขอให้เฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะครับ
ไทย
นั่นสอง
ทะเบียนรถด้วย
สองหนึ่งหกก็เป็นสี่หกหนึ่งหนึ่งสี่หกพอดี
หลายตัวเด้อพอ
อืม
ถูถูเด้อหลายตัวเด้อพอ
ปกติกูซื้อเก้าสิบเก้าตัว มันออกตัวที่ลอย ขึ้นไปดูบ้านก็ได้ครับ
ครับ
ขึ้นไปเดินเล่น เย็นแต่ยังไม่เสร็จใกล้แล้ว
ยังไม่เสร็จเนาะ
ครับผม
บ้านสวยมาก
พ่อพูดไหนมาพูดน่ะพ่อพูดพูด
โอ้อีนี่นะมันสิไปล่ำใช่หรอโอ้ยไปชุ่มน้ำบ่อาบ
ไปหาดุกดิกแน่
เตรียมตัวเลย
โอ้ยนี่ว่าสัตว์ล่างหนาอยู่โอ้ย
เขาก็ซื้อมาแพงเนาะเครื่องสำอางเขาก็อยากใส่ให้มันฮอด
เทิงข้างหลังเทิงข้างหน้าไหมกุยมันเหรอกู
ได้ลายไหนกัน
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ